เมื่อสักครู่นี้ ผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยมาคุยกันตะกี้ประมาณสัก20นาที นะครับก็เล่าถึงความคืบหน้าคดีต่างๆนะคุณหนุ่มกรรชัยก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เขาก็ได้ไปแจ้งความนะครับ นะคดีของพวกเนี่ย The icon เนี่ยนะครับเรื่องมีคนตายจากการเป็นสมาชิกอะไรเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วก็พาผู้เสียหายไปจำนวนมากเหมือนกัน นะครับหลังจากนั้นก็มีการเชิญคุณพอไปออกรายการโหนกระแส นะคุณหนุ่มก็บอกเขาก็ทำหน้าที่นะครับเป็นกระบอกเสียง ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยากจะฟังคำพูดของ ท่านบอสพอลเนี่ยนะว่าจะเป็นคนอย่างไรนะครับนะวันนี้ก็คงจะได้เห็นนะครับว่าลีลาของบอสพอลเป็นยังไง นะบางคนก็บอกว่า น่าสงสารเขาร้องไห้บางคนก็บอกว่าเล่นละครเก่ง บางคนก็บอกตอนต้นก็ดูน่าสงสารนะครับเป็นหนังรักหนังเศร้า พอผู้เสียหายไม่ได้อยู่แล้วนั่งสองคนชนกับกรรชัยปุ๊บเนี่ย แปลงร่างเลยครับตอนนี้ครับ นะ นะครับก็แสดงความฉลาด บางคนก็บอกแสดงความเหลี่ยม นะครับนะครับเหลี่ยมทุกดอกนะครับนะเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกันก็ปรากฏว่าช่วงแรกบอกว่า ผมยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนจะมาออกรายการโหนกระแสแล้ว คนฟังก็นึกว่ามึงจะรับสารภาพ นะเขาก็คิดว่ามึงจะรับสารภาพที่ไหนได้พอตอนปลายเทป สู้คดีครับผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้ลงทุน นะครับมันเป็นเรื่องของการซื้อมาขายไปเอ้าเป็นแบบนั้นไปมึง นะครับนะแสดงให้เห็นว่าเป็นคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยม แพรวๆเหลือแดกเหลือกินเลยนะครับตอนแรกๆร้องห่มร้องไห้ นะครับ ผมไม่ได้อยากมารายการโหนกระแส นะครับนะถ้ามึงไม่อยากมารายการโหนกระแสแล้วมึงมาทำไมแสดงว่า นะมึงวางแผนมาดีแล้วว่าพอมาถึงรายการโหนกระแสเนี่ยมึงจะทำอะไรมาถึงร้องห่มร้องไห้ครับ เรียกน้ำตาจากแม่ยกนะครับนะเรียกน้ำตาจากแม่ยกนะครับเรียกน้ำตาจากแม่ยกนะฮะเพราะว่านะครับร้องห่มร้องไห้ทำให้แม่ยกเห็นใจแม่ยกคือใคร ก็บรรดาแม่ข่ายแล้วก็ นะพวก dealer นะครับ supervisor อะไรต่ออะไรของมึงอะนะตำแหน่งทางการตลาดเนี่ยให้เขาเห็นใจ เพราะมันหลุดพูดออกมามันบอกว่าอะไรมันต้องแสดงความเข้มแข็ง นะมันแพ้ไม่ได้มันอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันจะต้องรักษาบริษัท The icon ไว้ ก็ต้องทำให้ลูกข่ายต่างๆเนี่ยแม่ทงแม่ทีมเนี่ยยังมีความมั่นใจเพราะถ้าเกิดว่ามันยอมแพ้ปุ๊บ นะมันยอมรับว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยบริษัทก็เจ๊งเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันร้องไห้ก็คือว่ามันกำลังขอความเห็นใจจากแม่ยกของมัน นะครับเรื่องแม่งก็มีอยู่แค่นี้นะ ร้องไห้เสร็จน้ำตามีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้หรอก นะผมอะไรเนี่ย ยอมแพ้หมดแล้วครับนะผมยอมแพ้ ตั้งแต่ก่อนมารายการโหนกระแสแล้วความจริงไม่ใช่ละมึงวางแผนมาอย่างดีเลยแล้วมันไม่ต้องมีทนายนะมันเป็นคนเก่งฉลาด นะแต่เป็นคน ฉลาดแกมโกงหรือไม่พี่น้องก็ดูเอากัน นะแต่ผมมองว่าแม่งเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยม ถ้าดูนะลีลาแม่งเหลือแดกเหลือกินเลยแต่ละคำพูดของมันเนี่ย ซ่อนเขี้ยวซ่อนเล็บไปหมด นะครับนะการร้องไห้เนี่ยมันพูดทำนองว่าอะไรมีพวก นะครับแม่คงแม่ขายต่างๆเนี่ยที่ดีลเลอร์เนี่ยมาลงทุนกับมัน มาซื้อสินค้ามันไปขายแล้วขายไม่ได้ ก็เลยโกรธมันเพราะมีการตัดราคาหลังจากนั้นไปตั้งกลุ่มไลน์พอตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็ใส่ร้ายมัน นะครับมารวมตัวแล้วก็ไปแจ้งสื่อแจ้งคนดังๆเนี่ยแจ้งทนายเดชาแจ้งอะไรทำนองเนี้ยคือมึงไม่เอ่ยชื่อกูเนี่ยก็รู้เลยว่า นะหมายถึงกูนะจนเป็นที่มาที่มันถูกแจ้งความทุกวันเนี้ย นะครับมันก็อ้างว่าไอ้พวกที่เป็น dealer เนี่ยแหละ ที่มาทำธุรกิจกับมันเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วมาซื้อของแล้วขายไม่ได้ นะครับเนื่องจากมีการตัดราคากันทาง Shopee นะแล้วเสร็จแล้วก็มารวมหัวแล้วกลั่นแกล้งพวกมันเพราะนั้น นะมันก็มองว่าพวกนี้คือพวกกลั่นแกล้งมันแล้วก็มาร้องเรียนคนดังๆนะไม่เอ่ยชื่อกูก็รู้ละหมายถึงกู นะครับเพราะตอนนี้ในกลุ่มแม่ข่ายมันเนี่ย บางคนเนี่ยทำงานอยู่ช่องมากสี สถานีโทรทัศน์ ช่องมากสีไม่ใช่ช่องน้อยสีนะเป็นแม่ข่ายของมันอยู่คนหนึ่งผมรู้แล้วชื่ออะไร ทำงานอยู่ สถานีโทรทัศน์ช่องมากสี นะมากกว่าช่องสามก็ช่องอะไรก็ไปคิดเอาเอง นะครับก็ปรากฏว่าไปแคป ข้อมูลในกลุ่มไลน์ผู้เสียหายของต้นอ้อ นะครับแล้วก็มานั่งด่าต้นอ้อแล้วก็ด่าทนายเดชาทำนองเหมือนว่า ผมกับต้นอ้อเนี่ยนะเป็นคนเสี้ยม นะยุยงส่งเสริมให้กับ นะไอ้พวก dealer มันเนี่ยมาฟ้องร้องมันทั้งๆที่มันไม่ได้ทำความผิด ก็คือพูดง่ายๆกล่าวหาว่าเนี่ยคนดังๆเนี่ยเดชาทนายตั้ม ใครวะต้นอ้อรณรงค์ สายไหมต้องรอดใครตะใครต่างๆเนี่ยมารุมยำสหบาตาเขาเรียกว่ายำตีนมัน นะครับเนี่ยมันแคปไปแคปไปแล้วมันก็ทำตัวเป็นหนอนแล้วก็เอามานั่งด่าทนายเดชา นะครับแล้วก็มีการข่มขู่นะจะฟ้องกลับไอ้ผู้เสียหายต่างๆที่ไปแจ้งความไอ้คนไหนเป็นแม่ข่าย นะครับอะไรต่างๆมึงไปแจ้งความกูเนี่ยกูจะแจ้งความกลับทำนองนั้น เนี่ยอันนี้คือแหล่งข่าวที่ผมได้มาหลักฐานต่างๆนี่ก็แจ้งมานะว่าไอ้พวกแม่ข่ายพวกอะไรต่างๆเนี่ยของไอ้ดีอะไรเนี่ย นะ The icon หาเลยเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง วันนี้เนี่ยไอ้บอสพอเนี่ยมันก็พูดทำนองว่าอะไรมันบอกว่าเนี่ยมันไม่รู้ตอนนี้รบกับใคร นะครับนะมันมองว่ามันโดนลุมเนี่ยคนดังๆเนี่ยทนายเดชาทนายตั้มใครตะใครเนี่ยทุกคนไปลุมมันคนดังๆลุมมัน นะรวมถึงหนุ่มกรรชัยด้วย นะกูก็อยากจะฝากมึงนะครับไอ้บอสพอนะไม่มีใครเขาลุมมึงหรอก การที่มึงถูกแจ้งความถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะการกระทำของมึงจริงไหมครับ จริงไหมครับพี่น้องครับมันเกิดจากการกระทำของมึง นะครับของมึงเนี่ย นะของไอ้ตัวมึงของไอ้กันของไอ้แซมของไอ้ นางมิน นะบอสกันบอสแซมบอสมินอะไรต่างๆมันเกิดจากการบอสหมออะไรของมึงเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของพวกมึงมันโดนแจ้งความ นะแล้วก็อย่างกูไม่ได้ไปยุยงส่งเสริมอะไรให้ใครเขาไปดำเนินคดีกับมึงเขามาร้องเรียนกูเขามาร้องเรียนต้นอ้อ นะครับกูก็เห็นว่าให้ดูพยานหลักฐานแล้วแม่งน่าจะแจ้งความได้นะก็พาไปแจ้งความตำรวจ นะครับส่วนมึงจะผิดไม่ผิดก็แล้วแต่มึงแล้วแต่พยานหลักฐานเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังไอ้บอสพอนะบอสกันบอสแซมบอสมีนบอสหมอบอสปีเตอร์อะไรเนี่ย นะที่พวกมึงถูกดำเนินคดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะการกระทำของมึง จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับพี่น้องครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยว่าไอ้ที่มึงถูกดำเนินคดีทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะการกระทำของมึงหรือเปล่า นะเพราะการกระทำของมึงหรือเปล่าพี่น้องครับ นะถ้ามึงไม่ได้ไปหลอกลวงเขา มึงไม่ได้ไประดมทุน มึงทำมาหากินหาแดกแบบปกติซื้อมาขายไปแบบที่มึงพูด นะมึงทำขายตรง มึงค้าขายออนไลน์แบบที่มึงพูด ใครเขาจะไปแจ้งความมึงได้ล่ะครับแต่ทุกวันนี้ไอการทำมาหากินหาแดกของมึงมึงใช้วิธีการชักชวน ระดมทุนนะครับเน้นหาเครือข่ายหาคนมากกว่าเน้นขายสินค้าใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของมึงหรือเปล่า นะถ้าเป็นธุรกิจขายตรงแบบแอมเวย์ นะเขาต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ นะดารานะนางเอกนางแบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนมึงหรือเปล่า นะครับต้องไปติดป้ายตามทางด่วน นะครับนะสะพานลอยหรือเปล่า เขาต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่าบริษัทแอมเวย์เขาทำเหมือนมึงไหมนะแล้วก็ต้องมีจ้างคนเยอะๆมากมายเดือนนึงตั้งเป็นสิบๆล้านต้องมีพรีเซนเตอร์ต้องมีนั่นต้องมีบอสมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนมึงหรือเปล่า นะครับและวิธีการขายสินค้าของมึงเนี่ยมันแปลกๆมึงบอกมึงขายกาแฟขายอาหารเสริม เวลามึงไปนั่งออกรายการเวลามึงไปจ้างเขา โฆษณาประชาสัมพันธ์ปรากฏว่า มึงไม่ได้บอกนะว่ามึงขายกาแฟนะมึงบอกว่าอะไร นะมึงบอกว่ามึงอะไรชักชวนคนมาเรียนออนไลน์ นะอยากจะฝากมึงได้ชิบหายเลยถ้ามึงจะ ขายกาแฟมึงก็ โฆษณากาแฟไปดิไม่ใช่มึงไปบอกว่าชักชวนคนมาเรียนออนไลน์ ก็หมายว่ามึงชักชวนคนมาเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมึงก็มา จ้างไอ้พวกที่คอยมา motivate นะครับแล้วคอยบอกว่าให้ลงทุนเปิดบิล นะครับ เอ๊ะแบบนี้มันเป็นการใช้คำว่า ครอสเรียนบังหน้าหรือเปล่า นะครับนะเหมือนกับว่ามึงไปหลอกล่อเขามา พอหลอกเรียบร้อยแล้วพวกมึงก็เชือดเขา ฆ่าปาดคอเขาหรือเปล่าตำรวจเขามองแนวนี้นะว่าพวกมึงมีพฤติกรรมแบบเนี้ย พฤติกรรมแบบพวกมึงไม่ตรงไปตรงมา และพอถึงเวลาเนี่ยมึงก็เอาพวกดาราพระเอกนางเอกพิธีกรต่างๆมึงเอาคนดังๆมาแล้วก็มาบอกว่าเป็นบอส ทั้งบอสทั้งบอร์ดอะไรก็ไม่รู้ของมึงอ่ะแล้วมึงก็เอาให้ไอ้คนพวกนี้มาพูดว่า นะ กิจการดีอะไรดีนะ นอกจากเป็นพรีเซนเตอร์นะก็เป็นบอสเป็นผู้บริหารกิจการดีทำแล้วรวย นะครับเนี่ยพฤติกรรมของพวกมึงไงมึงเลยถูกดำเนินคดี นะครับเวลาเนี่ยประชุมต่างๆเนี่ยมึงพาคนมาเชือดเนี่ย นะเวลาห้องเชือดมึงก็ปิดห้องปิดอะไรต่างๆมึงไม่ให้เขาออก หลังจากนั้นมึงก็ motivate ปั่นเข้าไปปั่นไปปั่นมาให้เขาเปิดบิลใครๆมาก็เปิดบิลเปิดบิลเปิดบิลหลังจากเปิดบิลแล้วก็ก่อให้ เกิดสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ให้คนพวกนั้น ไปหาคนมาเปิดบิลอีกเปิดไปเรื่อยๆและเงินไปเข้ากระเป๋าใครเข้ากระเป๋าพวกมึงไงไอ้พอ เงินไปเข้ากระเป๋าพวกมึงนะครับหลังจากนั้นก็ นะพี่น้องประชาชนที่ไปหลงเชื่อมึงเนี่ยเขาก็ได้ส่วนแบ่งจากมึงมันคือแชร์ลูกโซ่ นะกูบอกมึงเลยเมื่อกี้เนี่ยกูยังคุยกับเพื่อนกูเลย เป็นทนายความชื่อดังเนี่ยทำคดีฉ้อโกงประชาชนอย่างเดียวเลยวันๆไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรตะเกีย คุยเลยครับ กับทนายคดีแชร์ลูกโซ่โดยเฉพาะเลยคดีดังๆเนี่ย ทุกอย่างทำหมด นะครับคดีแชร์ลูกโซ่เขาบอกเลยอาจารย์ครับเขาเรียกผมอาจารย์นะครับ อาจารย์เดคดีพวกเนี้ยแม่งแชร์ลูกโซ่และถึงเวลานะเดี๋ยวดูตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องนะ ศาลไม่ให้ประกันหรอกติดคุกหัวโต นะครับกระบวนการในชั้นตำรวจเนี่ยก็ 2-3 ปี เหมือนฟอเร็กขึ้นศาลอีก5 ปี8 ปีคือพูดง่ายนะศาลไม่ให้พวกมึงประกันตัว นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ในชั้นตำรวจอัยการเนี่ยมึงโดนไปแล้วเนี่ย 2-3 ปีตะกี้กูคุยกับเพื่อนกูที่เป็นทนายคดีแบบฉ้อโกง ประชาชนเลยอะ ทนายจำเลยเลยทนายประเภทแชร์ลูกโซ่เลยอะทำงานนี่แชร์ลูกโซ่อย่างเดียวอะ ชั้นตำรวจเนี่ย 2-3 ปีชั้นตำรวจอัยการหลังจากนั้นไปชั้นศาลอีก5 ปี คือพูดง่ายมึงติดคุก โดยศาลไม่ให้ประกันตัวอย่างน้อยๆมึงติดไป8 ปี 8 ปีนะศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะคดีพวกนี้นะตะกี้ผมคุยกับเพื่อนผมนะ ที่ทำคดีแชร์ลูกโซ่โดยเฉพาะเลยเขาทำคดีฟอเร็กทำคดีแคปิตอลโอดีทำคดีออมทองทำคดีเยอะแยะพวกแชร์ลูกโซ่เขาทำมาหากินหาแดกกับเรื่องเป็นทนายจำเลยอย่างเดียว เขาเรียกตัวเขาเองว่าทนายโจรนะครับก็คือทำงานให้กับจำเลยเขาเรียกตัวเขาเองนะผมไม่ได้เรียก นะครับเขาเล่าให้บอกพี่เดบอกอาจารย์เด คดีพวกนี้นะแม่งไม่รอด เขาบอกเลยเขาฟังข่าวแล้วแม่งไม่รอดเพราะอะไรเพราะชัด หนึ่งมันมีการโฆษณาชวนเชื่อ นะหลอกคนมาฟังพอฟังเสร็จแม่งก็เชื่อดปุ๊บก็เปิดบิล นะสักพักหนึ่งก็ไอคนไหนที่เปิดบิลเสร็จก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปหลอกคนอื่นต่อหลอกมาแล้วก็มีทีมเชือดแล้วก็เปิดบิลเปิดบิลเปิดบิลไปเรื่อย ไอพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ นะครับเพื่อนผมบอกไม่รอดเลยเนี่ยเขาทำคดีทุกวันเนี่ย ตอนนี้เขามีอยู่20 คดีคดีดังๆที่เป็นข่าวรวมฟอเร็กด้วย นะ พยานแม่งเป็นร้อยๆพันๆปาก นะพยาน มีเป็นร้อยๆเป็นพันปาก5 ปี นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยถ้ารักพี่เดก็ต้องแชร์กันเยอะๆ พี่เดไม่รับบริจาคไม่รับเงินไม่รับวิ่งเต้นไม่รับเคลียร์ไม่รับส้นตีนอะไรทั้งนั้น นะครับ